โอ้โห เพื่อนๆมีปัญหาว่ามดแมลงนะคะ เพลี้ยหรือเต่าทองแมลงวันทองนะคะ หรือแมลงวันจริงๆนี่ยั่วเยี้ยเต็มสวนอยู่ไหมคะนี่เพื่อนๆดูโอ้โหนี่ ต้นดอกรักของแม่ก้อยค่ะ อุดมไปด้วยแมลงเนี่ยค่ะเพื่อนๆจ๋าปลูกผลไม้ปลูกมะนาวปลูกพริกปลูกมะละกอนะคะ พบว่ามีแมลงวันทองมากวนนะคะ หรือแมลงหลายชนิดค่ะ มากวนนะคะ ผลไม้ของเพื่อนๆนะคะทำให้ผลไม้ของเรานะคะ ผิวเสียนะคะ แล้วก็มีหนอนนะคะเพื่อนๆพบว่าในบริเวณบ้านของเพื่อนๆนะคะ มีจิ้งจกตุ๊กแกเยอะค่ะจิ้งจกนะคะ มาขี้เปื้อนตามบ้านของหนูค่ะแม่ก้อย ปลูกมะเขือไว้1กระถางค่ะแม่ก้อยตอนนี้ไม่ได้กินมะเขือเลยค่ะ เนื่องจากอะไรคะเพื่อนๆจ๋านี่ดูเลยนะคะ ใต้ใบมะเขือของเพื่อนๆค่ะ มีแมงหวี่ขาวค่ะ มากวนค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้แม่ก้อยพาเพื่อนๆมาพบกับสูตรไล่มดไล่หนอนไล่แมลงไล่จิ้งจกตุ๊กแกนะคะ ราคา2 บาทจ้า
วันนี้แม่ก้อยพาเพื่อนๆมาพบสูตรไล่มดไล่หนอนไล่แมลง ไล่จิ้งจกตุ๊กแก ไล่แมลงวัน ไล่แมลงวันทองราคา2 บาทนะคะ วัสดุอุปกรณ์ของแม่ก้อยครั้งนี้นะคะ นี่เป็นแผ่นสำเร็จรูปค่ะไล่แมลงค่ะนี่แม่ก้อยได้มาจากร้านทุกอย่าง 20 นะคะ บางร้านจะขายแผ่นละ2 หรือ 3 บาทนะคะเพื่อนๆจ๋าเป็นแผ่นกาวดักไล่แมลงวันไล่จิ้งจกตุ๊กแกได้เห็นผลมากๆค่ะเพื่อนๆจ๋าต่อไปค่ะเป็นกรรไกรนะคะ แล้วก็เทปใสแล้วก็ไม้นะคะสำคัญค่ะอันดับต่อไปค่ะเป็นฟิวเจอร์บอร์ดนะคะเพื่อนๆมีสีเหลืองนะคะ ใช้ฟิวเจอร์บอร์ดสีเหลืองได้เลยนะคะ
เป็น
น้ำมันพืชเลยนะเชือกค่ะ
ค่ะเป็น
อันดับต่อไปเป็นขวดน้ำขวดเปล่าที่เพื่อนๆจะทิ้งนะคะ คือการไล่แมลงแบบประสิทธิภาพสูงนะคะ เราควรจะทั้งฉีดพ่นบนใบใต้ใบนะคะ หรือฉีดพ่นลงดินและทำนะคะ แผ่นกาวดักไล่แมลงด้วยนะคะเพื่อนจ๋าอันนี้จะเป็นแบบสำเร็จรูปนะคะ อันนี้เป็นความบังเอิญค่ะ เมื่อ 2-3 เดือนที่แล้วค่ะแมลงวันในบ้านแม่ก้อยเยอะมากเนี่ยแม่ก้อยก็ไปหาได้เนี่ยแผ่นนี้มาค่ะเพื่อนๆเป็นแผ่นกาวดักแมลงวันค่ะเพื่อนๆโอ้แมลงวันเยอะมากเมื่อ 2-3 เดือนที่แล้วค่ะนี่เพื่อนๆเนี่ยเราก็ดึงอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆ2 บาทคุ้มค่ามากๆเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยเหนียวหนึบหนุบหนับอย่างนี้เลยค่ะไหนมีจิ้งจกตุ๊กแกเยอะนะคะ หรือแมลงวันเยอะเนาะเนี่ยเราก็ไปวางไว้บนโต๊ะเลยเราจะมาทำ
นี่ค่ะ
ขวดดักไล่แมลงกันก่อนนะคะ ติดอย่างนี้นะคะ เราก็จะเอาเทปใสนะคะ มาติดนะเพื่อนๆนะกันด้านข้างอย่างนี้เลยค่ะ เพื่อนๆจะไปตั้งนะคะ ที่บริเวณต้นไม้ใต้กระถางหรือแขวนนะคะ จุดที่แมลงวันเยอะๆได้เลยค่ะเพื่อนๆอย่างนี้เลยนะคะ โอเคนะคะแมลงนี่เขาจะเยอะตอนกลางคืนนะคะ กลางวันเนี่ยเพื่อนๆจะไม่ค่อยเห็นนะคะ หรือบางต้นนะคะ แมลงเนี่ยเขาจะซุกอยู่ตามใต้ใบนะ เพื่อนๆก็ไปเขย่าค่ะโอ้แมลงจะเยอะมากจ้าเสร็จแล้วค่ะ ขวดดักแมลงวันทอง ขวดดักเพี้ยดักหนอนนะคะ นี่แมลงตัวเล็กๆ ที่เพื่อนๆมองไม่เห็นนะคะสำคัญมากๆเป็นแมลงวันทองเลยค่ะเพื่อนๆท่านไหนค่ะปลูกผลไม้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพริกมะม่วงมะนาวมะละกอน้อยหนาพุทรานะคะ พบว่ามีแมลงวันทองนะคะศัตรูตัวฉกาจนะคะ หรือแมงหวี่ขาวเนาะมากวนต้นไม้พืชผักของท่านไหนปลูกฟักปลูกแฟงนะคะ พบว่ามีแมลงวันทองนะคะไปต่อยนะ ผลของเพื่อนๆนะคะ จะบิดเบี้ยวเสียทรงค่ะ ไม่สวยนะคะ นี่ปัญหาหลักเลยค่ะ แมลงวันทองเลยค่ะเพื่อนๆจะไปแขวนนะเพื่อนๆก็ใช้เชือกนะคะ อันดับต่อไปนะคะแม่ก้อยพาเพื่อนๆทำแบบแผ่นนะคะ ปักไว้ที่ในกระถางเลยค่ะ หนูปลูกต้นไม้ไม่เยอะค่ะแม่ก้อยนี่แบบปักได้เช่นกันนะคะ แผ่นกาวแผ่นหนึ่งอย่างนี้นะคะ จะแบ่งได้เป็น2แผ่นฟิวเจอร์บอร์ดอย่างนี้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะเพื่อนๆ ครึ่งเลยจ้าแล้วแม่ก้อยก็จะวางแผ่นกาวนะคะ บนแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดนะคะติดกาวลงไปเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เสร็จแล้วค่ะสูตรไล่แมลงราคา2 บาทนะคะ แบบนี้ง่ายที่สุดค่ะ เพื่อนท่านไหนนะคะ อยู่ในห้องแถวอยู่คอนโดเนาะจิ้งจกตุ๊กแกเยอะมากๆเนี่ยเพื่อนๆนำไปตั้งนะคะ จุดที่เพื่อนๆเห็นว่าบริเวณนั้นนะมีขี้จิ้งจกนะรับรองค่ะเพื่อนๆเนี่ยตุ๊กแกก็จะมาติดอย่างนี้ค่ะจิ้งจกก็จะมาติดอยู่ตรงนี้เลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยนี่หรือเพื่อนท่านไหนนะคะ ปลูกต้นไม้พืชผักเยอะค่ะหนูปลูกไว้ขายนะคะ เราก็นำนะคะ แผ่นกาวนี่ค่ะแล้วก็เสียบไม้นะคะ ไปปักไว้ที่หัวแปลงหรือระหว่างแปลงผักของเพื่อนๆนะคะ นี่จ้าและสำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้นะคะแม่ก้อยขาหนูไม่มีแผ่นกาวดักแมลงอย่างนี้ทำยังไงคะแม่ก้อยนี่เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าสูตรง่ายๆเลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์ค่ะนี่กาวดักไล่แมลงแบบง่ายๆค่ะ จากของในครัวนะคะ เป็นน้ำมันเลยค่ะเพื่อนๆเป็นน้ำมันเก่านะคะ ที่เราใช้แล้วนะ ได้เช่นกันนะคะเพื่อนอันดับต่อไปเพื่อนๆก็ ตัดฟิวเจอร์บอร์ดนะคะ แผ่นแข็งๆนี้เลยแล้วเพื่อนๆต้องครอบด้วยถุงพลาสติกอย่างนี้นะคะเพื่อนๆเก่ายิ่งดีนะคะเพื่อนๆแมลงชอบค่ะเพื่อนๆเทใส่ลงไปเลยค่ะเทใส่ไปในถ้วยเลยมีแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดนะแล้วเพื่อนก็ครอบถุงไว้ข้างในนะคะน้ำมันนะคะ ที่หน้าถุงนี้เลยค่ะ เวลาแมลงวันเกาะเยอะนะคะ หรือแมลงหวีแมลงต่างๆนะคะ มดเพี้ยต่างๆนะคะเขาเกาะเยอะเพื่อนๆก็สามารถถอดถุงนะไปทิ้งได้เลยแล้วก็ใส่ถุงใหม่แล้วก็ทาน้ำมันแบบนี้ได้เลยค่ะเพื่อนๆอย่างนี้เลย เสร็จแล้วจ้าแผ่นดักไล่แมลงสูตรนี้นะคะ ง่ายที่สุดประหยัดที่สุดค่ะเพื่อนๆวิธีใช้ทำยังไงคะแม่ก้อยเพื่อนๆก็ไปปักนะคะ ในกระถางต้นไม้นะคะ เสร็จแล้วนะจ้าสูตรไล่แมลงแบบประหยัดที่สุดนะคะ แบบแผ่นนะคะ ปักลงในกระถางแบบนี้นะคะ ช่วงที่ต้นไม้ติดดอกออกผลนะคะแมลงจะเยอะค่ะเพื่อนๆนี่ทำอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆนำขวดเปล่ามาเนาะไม่ต้องใส่อะไรค่ะเพื่อนๆจ๋าทาน้ำมันค่ะเพื่อนๆ น้ำมันเก่ายิ่งดีนะคะเพื่อนๆคือเขาจะมีกลิ่นล่อแมลงวันทองแมลงต่างๆได้ดีมากๆค่ะเพื่อนๆเมื่อแมลงติดเยอะเต็มขวดนะคะเพื่อนๆก็เพียงล้างขวดค่ะเหมือนล้างจานเลยค่ะแล้วก็ทาน้ำมันใหม่แล้วก็ไปแขวนที่ต้นไม้ท่านไหนปลูกฟักปลูกแฟงจะพบว่าตอนที่ฟักแฟงของเพื่อนติดดอกอะโอ้โหแมลงเพี้ยเยอะมากๆเพื่อนๆก็ไปแขวนเลยค่ะอันดับต่อไปนะคะสำหรับวางขวดในกระถางนะคะเพื่อนๆต้องใส่น้ำสักหน่อยนะคะกันเขาล้มนะคะเพื่อนๆจ๋าค่ะแบบขวดใส่น้ำนะคะสำหรับตั้งไว้ในกระถางนะคะเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ
เพื่อนนะ
แผ่นกาวดักไล่แมลงของเราทำเสร็จแล้วค่ะเราก็ไปดูวิธีใช้นะคะแล้วก็จุดที่เราจะไปวางด้วยกันเลยค่ะแม่ก้อยขอไปดักนะคะจิ้งจกตุ๊กแกนะคะในบ้านก่อนนะคะนี่จ้ามุมนี้ค่ะจิ้งจกเยอะมากๆค่ะตอนนี้ไม่เห็นนะคะแต่เราเห็นขี้จิ้งจกแล้วค่ะเพื่อนๆเราก็วางค่ะแผ่นกาวค่ะดักจิ้งจกตุ๊กแกเลยค่ะเพื่อนๆแม่ก้อยจะวางไว้ตรงจุดตรงนี้นะคะเพื่อนๆลดจำนวนจิ้งจกตุ๊กแกที่อยู่ในห้องของเพื่อนๆได้ดีมากๆค่ะเนี่ยในห้องของแม่ก้อยเมื่อก่อน เยอะมากหลายตัวตอนนี้เหลือแค่ตัวหรือ2ตัวแค่นั้นค่ะเพื่อนๆนี่แบบนี้นะคะกาวดักจิ้งจกตุ๊กแกค่ะเห็นผลมากๆค่ะเพื่อนๆสำหรับในบ้านนะคะห้องครัวแมลงวันแมลงหวี่จะเยอะมากๆค่ะเพื่อนๆก็ใช้แผ่นแบบนี้นะคะวางไว้บนโต๊ะอาหารในห้องครัวได้เลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเขามาล่ะนี่มาติดในนี้นะคะเยอะตึมเลยละค่ะเพื่อนๆเรามาที่สวนกันเลยค่ะต้นมะเขือค่ะแม่ก้อยขาซูมแล้วค่ะเกิดจากอะไรคะนี่ช่วงนี้แมลงหวี่ขาวเพลี้ยไฟไรแดงเยอะนะคะเพื่อนจ๋าสำคัญเนี่ยแมงหวี่ขาวนี่แหละเนี่ยจะทำให้ใบพืชของเพื่อนเนี่ย หดเหี่ยวแห้งอย่างนี้นะคะมาดูดกินน้ำเลี้ยงพืชผักนะคะเราก็ไล่แมลงแบบง่ายๆอย่างนี้เลยค่ะปักลงไปในกระถางเลยค่ะเพื่อนๆทำให้ช้านะเพื่อนๆมาดูได้เลยค่ะ คือแมลงจะเต็มแผ่นเลยล่ะปักอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆปักแบบนี้เห็นผลจริงไหมคะแม่ก้อยขาเราไปดูผลงานด้วยกันเลยค่ะ นี่จ้าเพื่อนจ๋าผลงานนะคะการดักแมลงต่างๆนะคะแมลงวันทองแมงหวี่ขาวยุงก็ได้นะคะเพื่อนๆจ๋าแมลงวันก็ได้นะจิ้งจกตุ๊กแกก็ได้เช่นกันนะคะเนี่ยเพื่อนๆเขามีหลายชนิดมากๆเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยยุงก็ได้ค่ะเพื่อนๆต้นไม้เนาะบางทีก็มีแมลงวันเยอะนะคะเนี่ยสูตรนี้ก็ดักได้เช่นกันค่ะเพื่อนๆนี่ผลงานเช่นกันค่ะเพื่อนๆเนี่ยเป็นรอยดำๆนี่เป็นมดค่ะมดดำก็ขึ้นมาค่ะเพื่อนๆเนี่ยไม่น่าเชื่อเลยแผ่นอย่างนี้ก็ดักมดได้นะคะเพื่อนๆนี่ อันนี้แบบขวดนะคะแม่ก้อยใส่น้ำเรียบร้อยนะคะแม่ก้อยจะวางดักไว้ในกระถางนะแม่ก้อยก็ใส่น้ำไว้กันล้มค่ะท่านไหนพบว่าเอ๊ะทำไมกุหลาบของหนูใบเป็นรูนะคะเนื่องจากด้วงนะคะโอเคค่ะแม่ก้อยก็จะเอาขวดดักแมลงต่างๆนะคะมาแขวนที่ต้นถั่วฝักยาวต้นถั่วพูเลยนะคะนี่เพื่อนๆทำค้างไว้เรียบร้อยแล้ว
เพื่อน
เดี๋ยวเตรียมแขวนเลยค่ะเพื่อนๆแม่ก้อยจะแขวนไว้ตรงนี้นะคะเพื่อนๆนี่มีตำแหน่ง ค้างอยู่เลยค่ะโอเคค่ะแม่ก้อยแขวนนะคะขวดดักแมลงต่างๆนะคะไว้ที่สวนเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆไม่มีค้างนี้นะคะก็สามารถนะคะปักหลักไม้ไผ่นะคะแล้วก็แขวนขวดไล่แมลงดักแมลงได้เช่นกันนะคะ นี่แม่ก้อยมาแขวนขวดนะคะ ไว้ที่ต้นสับปะรดค่ะเพื่อนๆนี่แม่ก้อยจะบอกว่าแป๊บเดียวไม่ถึง15 นาทีค่ะเพื่อนๆดู เพื่อนเห็นไหมคะ โอ้โหน้ำมันนี่ก็มีประโยชน์แล้วก็เห็นผลมากๆนะคะเพื่อนๆดูแมลงเนี่ยติดเลยค่ะเพื่อนๆเพื่อนดูโอ้โห ยังไม่ค่ำยังไม่ดึกเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้โหโอ้โห หลักฐานชัดเจน นี่ที่ต้นมะนาวค่ะมะนาวของหนูไม่ติดดอกออกผลค่ะแมลงเยอะมากค่ะแม่ก้อยใช้ขวดดักแมลงแบบนี้นะคะ เสริมเลยนะคะเพื่อนๆไล่แมลงเห็นผลมากๆเพื่อนๆดูโอ้แม่ก้อยมาแขวนพร้อมกันค่ะเพื่อนๆแป๊บเดียว แมลงติดเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ โอ้โห เนี่ยมันก็จะบอกว่าเขาเจอฝุ่นนะคะกาวเขาก็ยังเหนียวดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ย เพื่อนๆมีโอกาสก็ลองทำสูตรแบบนี้กันดูนะคะ วิธีดักไล่แมลงแบบง่ายๆราคา2 บาทค่ะ
ค่ะแม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยค่ะ จนจบคลิปวิดีโอนะคะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมอะไรคะน้องกิ้ว
เป็นกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ค่ะ สูตรไล่แมลงแบบง่ายๆนะคะ เห็นผลมากๆแบบนี้นะคะ เพื่อนๆลองทำกันดูนะบ๊ายบายไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย